น้องนัสรีน สวยอย่างกับคนละคน ล่าสุด บุ๋มปนัดดา ชม มงอยู่ไม่ไกล เชื่อว่าหลายคนยังคงติดตามความสวยกันอย่างต่อเนื่องสำหรับน้องนัสรีน อายุบโดยเรื่องของเรื่องก็คือ มีแมวมองไปเจอน้องนัสรีน ขณะที่กำลังช่วยคุณแม่ขายโรตีอยู่ในตลาด แล้วเกิดมองเห็นแววความเป็นนางงามในตัวน้อง ก็เลยชวนมาเป็นนางงาม เตรียมส่งขึ้นประกวดบนเวทีต่างๆ ซึ่งในช่วงที่ผ่านมานั้นก็มีการปรับลุคให้กับน้องนัสรีนอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียว เพื่อลองดูว่าน้องเหมาะกับลุคไหนสไตล์ไหน แล้วล่าสุดทางเพจหนูน้อยบนยอดเขาอันหนาวเหน็บ ก็ได้ออกมาเผยลุคล่าสุดของน้องนัสรีน ที่สวยปังมากๆ มีการรวบผมตึง ใส่ชุดสีขาวตัดกับสีผิว โดยระบุว่าอีกลุคหนึ่งของน้องนัสรีน อายุสาวน้อยวัย 16 ปี ลูกครึ่งไทยปากีสถาน ที่พี่ๆแมวมองไปเจอน้องในขณะที่กำลังช่วยแม่ขายโรตีอยู่ที่กลางตลาดหน้าเซเว่น ข้างสรศิลป์เภสัชโคกลอย จังหวัดพังงา วันนี้พี่ๆเลยพาน้องนัสรีนมาปรับลุคลองแต่งหน้าแต่งตัว เพื่อค่อยๆหาลุคที่ดีที่สุดให้กับน้อง น้องเหมาะกับการรวบตึงเปิดเครื่องหน้าแบบนี้นะคะแฮชแท็กสวยคมดูแพงมาก สวยปังจนรุ่นพี่นางงามอย่างบุ๋มปนัดดา ยังเข้ามาชื่นชมว่าแววตาดูมั่นใจกว่าวันแรกเยอะเลย จากนั้นทางเพจก็ตอบกลับไปว่า จริงค่ะพี่น้องมีแววมาก